นี่ครับตรงนี้ครับ ติดสองตัวเลยครับ นี่ครับ ตะข่ายแปดเซนนะครับ แต่เราเป็นลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวครับวันนี้ อย่ามองครับ ที่ผมถ่ายรูปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นครับ นี่ครับของมันทั้งนั้นนะครับปลาตองนะ ฝั่งโน้นที่ติดคู่หนึ่งครับที่มองเห็นเลยผิวน้ำ นี่ครับ นี่ครับ ตะข่ายแปดเซนนะครับ รอลุ้นกันนะครับว่าจะวันนี้จะ ได้กี่แต้มกี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับทุกคน เขาล้วนๆเลย ปลาฉลาดครับ ดัก ตะข่ายนะครับ หรือมองนะครับแปดเซน เพิ่งกู้มาเสร็จ แต่ตะข่ายยังไม่ได้เอาออกครับอยู่ในน้ำเลย ครับ บรรยากาศรวมนะครับ ก็จะมีตะข่ายเล็กอันนี้ก็ติดอยู่เหมือนกันครับ ไม่กี่ตัวครับปลาเล็กไม่วิ่งครับ ของเขาล้วนๆเลยวันนี้ ให้ดูบรรยากาศนะครับ พอดีเจ็บเหงือกนะครับเออ พูดจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ปวด ปวดเหงือก นี่ครับตะข่าย บรรยากาศนะครับหนองน้ำ บ้านเรา นี่ครับดูเองครับว่าที่ไหน นี่ครับบรรยากาศ ตาฝั่งโน้นได้ไหม ได้ยินว่าแกได้ตัวหนึ่ง น่าจะติดอยู่มั้งตาฝั่งโน้น อืมครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ อ่าตาฉลาด บาด บางคนก็ไม่ได้บางคนก็ได้นะครับมันแล้วแต่ จังหวะที่ เออมากับบ้านลงเหย นี่ครับทำรากินีครับพี่น้อง ปลาฉลาดล้วนๆมีแต่ ลอกหนังแล้วก็ขูดเอาเนื้อนะครับทอดมันนะครับ แต่ถ้าได้ปลากายยิ่งดีครับเนื้อมันจะเยอะแต่ตัวนี้ก็โอ้โหหนาตึ๊บเหมือนกันนะครับนี่ เนื้อแน่นเหมือนกันนะครับนี่ นี่ แต่ต้องปลาแบบนี้ต้องขยันทำนะครับปลาปลาปลาตองเนี่ยครับ นี่ครับ เนื้อแน่นเหมือนกันนะครับ ทอดมันได้แล้วแต่บางคนชอบนะครับ ทำลาบดมลาบเหนียวอะไรก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับตะไคร่แปดเซนครับ